โอ้ยฮังใหญ่ครับ เอาตัว เดี๋ยวเคลียร์ออกก่อน เคลียร์ออกครับเป่าควันเป่าควัน ให้มันเมาครับเรดาร์มันจะได้เสียเนาะ เป่าก่อน สวัสดีครับวันนี้ย่ำแรงเนาะ กะพอดีมาหาใส่หนูครับมาพอหั่งมิ้มเนาะครับเนาะ กะ ว่า สิเอาเนาะครับเนาะ กระแตเนี่ย กระแตวิ่งไม่นู่นเนี่ย กระแตกับมี่ครับโอ้มันมากินกล้วยนี่ครับ เฮามาเจอหั่งมิ้มเนาะครับเนาะพี่ เห็นไหมครับ มืดๆเลยครับโอเคครับเดี๋ยว สิ เอาหั่งมิ้มนะครับเนาะ มาเจอมิ้มก็เอามิ้มเลยหั่งใหญ่ยังไงแล้วครับผม ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเฮา
นั่งยังเยอะอยู่
เอามิ้มเนาะ หั่งใหญ่ครับมิ้มหั่งนี่
โอ้โห หลังคมนี่นะ
มีดก็บ่เข้า
หนาพันต้นกล้วยไม่เข้าเลย
<laughs> หั่งใหญ่ครับเนาะ อย่างใหญ่ครับ เดี๋ยวอูดควันนะครับเนาะ อูดควันเอากันง่ายๆสิครับ อูดควันให้มันเมาสิครับบ่ได้มันบ่ตายนะครับมันเมาสิ เฮาสิใส่ควันน้ำหรือจะใส่บุหรี่อย่างเดียวก็ได้ครับแต่ใส่ควันน้ำก็ดีเฮาจะไปดูดหลาย <laughs> ครับเรียบร้อยแล้วเป่า 2-3 เทื่อพ่อ บัง มันเกาะ โอ้ยข้างไงครับ เอาตัว เดี๋ยวเคลียร์ออกก่อน เคลียร์ออกครับเป่าควันเป่าควัน ให้มันเมาครับเรดาร์มันจะได้เสียเนาะ เป่ากัน เคลียร์ออกก่อนครับห้างไงขนาด เบิ่งครับเอามิมเซยอยู่ เอามือลูบออกพร้อม แน่นอนขนาด ครับผม
เดี๋ยวตัดใบตองให้
เออครับบัน บัดตุโอ้
ดูแม่มันได้กองนี่
ครับ ห้างไงครับ
กองอยู่นี่
ครับผมแม่มันก็ ยังสามารถไป สร้างร่างได้อีกนะครับบ่ได้ขามันนะครับบ่ได้เผาบ่ได้หยัง นี่แหละครับเอามิมง่ายๆโอ้นี่เนาะกล้วยเนาะที่มันมาเมื่อกี้กระแตเนาะนี่ครับมันก็มากินกล้วยนี่แหละ ย่างมาว่าสิเอามิมกระแตแลน ครับผมกะวิถีชีวิตบ้านๆนะครับเนาะเอามิมเห็นมิมก็เอามิมครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เจอมิ้นเอามิ้น
ขอจบคลิปแบบซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ
เจอไก่ก็เอาไก่
ไงครับ